ภาพสาวเวียดนามสุดเซ็กซี่รั่วไหล ชายหนุ่มความร้อนขึ้นกันทั่ว ผู้คนในเวียดนามและต่างประเทศเริ่มรู้สึกร้อนระอุ หลังจากที่ชุดภาพถ่ายเซ็กซี่ของนางแบบในสายการบิน VietJet ถูกเผยแพร่ไปบนอินเทอร์เน็ตในช่วงสุดสัปดาห์ โฆษกของสายการบินเวียดนามแถลงว่าภาพเหล่านี้ถูกถ่ายในช่วงลองถ่าย เพื่อทำการส่งเสริมยอดขายให้กับบริษัท แต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมยอดขายอย่างเป็นทางการ การแสดงภาพถูกจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองสายการบินเที่ยวบินระหว่างเมืองโฮจิมินห์และเมืองชายฝั่งทะเลนาตรังเป็นครั้งแรก ภาพถ่ายเหล่านี้เมื่อเทียบกับ The Fappening ภาพอื้อฉาวที่ถูกแพร่ออกมาจากการโจรกรรมภาพเปลือยดาราดังแล้ว ภาพที่รั่วไหลออกมาจากเวียดนามถือว่าไม่ติดฝุ่นนายเหงียนผู้มีอำนาจในการบินพลเรือนของประเทศกล่าวว่า สายการบินได้ละเมิดกฎระเบียบของการบินในประเทศ ด้วยการจัดแสดงบนเครื่องบินโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เป็นความผิดครั้งแรกของสายการบิน หลังการแสดงกลางอากาศของสาวๆในปี สองพันสิบสอง สายการบินถูกปรับเป็นเงินประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ตาย ปรับแค่นี้น่ากลัวจริงๆ